เลขไมล์น้อยสภาพนางฟ้านะครับ จัดเต็มจริงๆคันนี้นะครับ ใครหาอยู่ไม่ควรพลาด สภาพตัวรถนะครับ ไม่ต่างจากออกศูนย์นะครับคันนี้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่องของร้าน SaleBike Rama2ครับวันนี้นะครับยังอยู่กับผมกันอีกเช่นเคยครับหน้าเก่าคนเดิมบี SaleBike ครับวันนี้ครับจากคนนี้จัดให้ตามคำขอนิดนึงนะครับหลังจากที่หลายๆคนเรียกร้องกันเข้ามาเยอะมากๆและตัวนี้นะครับเรียกว่าขาดตลาดไปสำหรับร้านเราสักพักใหญ่ๆแล้ววันนี้นะครับเอาเข้ามาประจำการเรียบร้อยแล้วครับกับเจ้าตัวนี้เลย Honda CBR 650F นะครับตัวนี้จดทะเบียนปี 2017 สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงครับเลขไมล์ของเจ้าตัวนี้นะครับวิ่งมาเพียงแค่หลักพันกิโลเท่านั้นเองครับตัวรถนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเรากล้าการันตีเรื่องเลขไมล์ให้ 1,000,000%นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมของเจ้าคันนี้จะเป็นยังไงนะครับเลขไมล์หลักพันกิโลวิ่งมาเท่าไหร่นะครับและราคาเปิดอยู่เท่าไหร่ของแต่งมีอะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันในคลิปเต็มครับแต่ก่อนอื่นเช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราชาว SaleBike Rama2ครับฝากเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมกดไลค์นะครับผมกดแชร์นะครับและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับพร้อมแล้วนะครับผมเพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็มๆพร้อมๆกันครับ
Oh, yeah. Wait, we don't have to start the day yet. I just wanna stay, even if we run late. This morning, let's take our time. Everybody needs a break, right? Sometimes I wait for just an hour more. What's the rush? Who's calling? Who's calling? I won't ask for much. All I want is sleeping on a Sunday. The morning can put the day on hold. And if we want a sunray, you know we can pull it from the window pane. We can save our energy for harder days.
เช่นเคยนะครับก่อนที่เราจะไปดูรีวิวตัวรถคันนี้แบบเต็มๆนะครับตามกฎของทางร้าน SaleBike Rama2เรานะครับต้องขออนุญาตแจ้งราคาลูกค้าทุกท่านก่อนเลยครับเพื่อให้ทุกท่านนะครับได้ตัดสินใจเลือกซื้อเจ้าตัว Honda CBR 650F เลขไมล์หลักพันกิโลของเราคันนี้นะครับได้ง่ายมากขึ้นครับผม ราคานะครับผมสำหรับเจ้าตัว Honda CBR 650F ปี 2017 คันนี้นะครับเปิดจำหน่ายราคาเบาๆครับเพียงแค่ 189,000 บาทครับกรณีการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้ดาวน์เริ่มต้นแค่ 19,000 บาทครับในส่วนของตารางการผ่อนนะครับขออนุญาตเริ่มต้นที่ 48 เดือนครับงวดละ 4,927 บาทครับในส่วนของ 60 เดือนนะครับงวดละ 4,321 บาทครับในส่วนของค่าดำเนินการจัดไฟแนนซ์นะครับตัวนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับลด 50% เหลือเพียงแค่ 6,000 บาทนะครับคันนี้ออกรถเบ็ดเสร็จพร้อมขี่นะครับ 25,000 บาทจบทุกขั้นตอนครับ ฟังราคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะครับคงพร้อมที่จะดูรีวิวตัวรถคันนี้ของเราแบบเต็ม ๆ กันแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูรีวิวตัวรถของเราแบบเต็ม ๆ กันเลยดีกว่าครับอันดับแรกนะครับขออนุญาตพาทุกท่านมาชมในส่วนของตัวเลขไมล์ก่อนเลย ซึ่งเจ้าตัวนี้นะครับเป็นไฮไลท์ของคันนี้เลยครับขออนุญาตเปิดกุญแจนิดนึงนะครับเจ้า Honda CBR 650F ของเราคันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 2,800 กิโลครับตัวนี้นะครับการันตีไมล์แท้ให้1,000,000%ครับสังเกตดูในส่วนของจานดิสหน้าหลังนะครับตัวนี้จานดิสหน้าหลังนะครับไม่สึกไม่เป็นร่องนะครับตัวนี้สภาพป้ายแดงจริงๆในส่วนของสีสันของตัวรถของเจ้าคันนี้ผมบอกได้เลยว่าสีเดิมสวยทุกชิ้นนะครับตัวนี้รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุครับแม้กระทั่งในส่วนตัวพลาสติกชิ้นดำของตัวรถนะครับตัวนี้ก็ไม่มีด่างไม่มีซีดครับมาดูในส่วนของแต่งกันบ้างดีกว่าว่าเจ้าคันนี้ของแต่งให้อะไรมาบ้างนะครับอันดับแรกเลยเริ่มต้นที่ตัวด้านหน้าก่อนเลยครับตัวนี้นะครับมาพร้อมกับชิวหน้าแต่งของ K2 สี smoke นะครับมาหล่อๆตรงรุ่นสำหรับ CBR โดยเฉพาะเพิ่มความเท่เพิ่มความดุดันและเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถมากขึ้นนะครับอันดับที่2ครับไล่มาดูในส่วนตัวกาดหม้อน้ำบ้างครับตัวนี้กาดหม้อน้ำที่ให้มาก็เป็นกาดหม้อน้ำตรงรุ่นอีกเช่นกันครับตัวกาดหม้อน้ำเป็นงานมีเนียมนะครับ ตัวนี้นะครับ save หินกระเด็นโดนหม้อน้ำได้ค่อนข้างเยอะนะครับป้องกันหม้อน้ำเวลาที่ออกทริปไกลๆต่างจังหวัดนะครับผมอันดับที่ 3 มาดูในส่วนตัวกันล้มด้านข้างซ้ายและขวากันบ้างครับตัวนี้กันล้มด้านข้างซ้ายขวาที่ให้มานะครับตัวนี้เป็นงาน CNC นะครับตรงรุ่นสำหรับ CBR โดยเฉพาะครับสังเกตดูในส่วนของตัวหูเยื้องนิดนึงครับตัวนี้จะเสริมหูเยื้องจับกันลมเข้ามานะครับเพื่อป้องกันหูเครื่องหักเวลาที่รถเกิดอุบัติเหตุครับมาดูในส่วนตัวยางหน้าและยางหลังของตัวรถบ้างครับเจ้าคันนี้นะครับยางหน้าหลังที่ให้มาผมบอกได้เลยว่าดอกยางเหลือเยอะๆดอกเต็มๆนะครับที่สำคัญนะครับตัวนี้หน้ายางไม่แข็งครับตัวรถพร้อมขี่พร้อมสาดโค้งครับนอกจากนี้นะครับในส่วนตัวระบบไฟนะครับผมน้ำมันเครื่องของเหลวต่างๆตัวนี้เราจัดการให้เรียบร้อยตัวรถพร้อมขี่แน่นอนครับนอกจากนี้นะครับมาดูในส่วนตัวถังกันบ้างครับเจ้า CBR 650F ของเราคันนี้นะครับมาพร้อมกับกันรอยถังถึง 3 จุดนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนตัวข้างขา 2 ฝั่งนะครับซ้ายขวาและตัวด้านกลางนะครับตัวนี้ก็มาครบๆอีกเช่นกันครับมาดูในส่วนของตัวท่อกันบ้างดีกว่าครับอีกหนึ่งอย่างนะครับเรียกว่าขาดกันไปไม่ได้เลยสำหรับรถ4สูบเรียงเสียงหวานนะครับจะมาพร้อมกับในส่วนของตัวท่อครับเจ้าคันนี้นะครับท่อที่ให้มาเป็นท่อแต่งทรง Akrapovic ปลายดาบ slip-on 2.5 นิ้วผมบอกได้เลยว่าคันนี้เสียงลั่นๆขี่มันๆเร้าใจแน่นอนนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราฟังเสียงเครื่องยนต์ด้านนอกนะครับรวมถึงเสียงท่อและการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถด้านนอกกันดีกว่าครับพร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่ข้างนอกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทฟังเสียงท่อเสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงการ test ระบบไฟต่างๆของตัวรถกันเลยดีกว่าขออนุญาตเปิดกุญแจสตาร์ทรถนิดนึงนะครับ ตัวนี้รถจบๆนะครับสตาร์ทชึ่งเดียวติดระบบไฟใช้ได้ครบรอบคันนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวแตรนะครับผมไฟผ่าหมากและไฟสูงไฟต่ำตัวนี้ทำงานครบปกตินะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันนิดนึงดีกว่าครับ พอขี่มันๆนะครับเสียงเร้าใจครับโอเคครับเดี๋ยวไปวนดูรอบคันพร้อมๆกันครับ
มาวนดูรอบคันมาพร้อมกันนะครับ ตัวรถนะครับ สีเดิมสวยใสนะครับ จากโรงงานนะครับ ไม่มีตำหนิไม่มีแม้แต่รอยขนแมวครับ ระบบไฟติดครบรอบคัน ตัวนี้ยางหน้าหลังดอกเต็มๆนะครับ ใหม่ๆยางยังไม่แข็งนะครับผมของแต่งมาครบๆพร้อมหล่อชิวหน้าแต่งนะครับผมกันล้มแต่งนะครับที่สำคัญตัวนี้มาพร้อมกับการหม้อน้ำแต่งงานมีเนียมตรงรุ่นอีกเช่นกันนะครับ จบพร้อมใช้ครับ ตัวกันรอยถังตัวนี้นะครับ มาครบๆ3จุดนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ครับคันนี้นะครับเงียบๆนิ่งๆครับ service ให้เรียบร้อยของเหลวเปลี่ยนถ่ายเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวฟังเสียงท่อกันนิดนึงดีกว่าครับ อนุญาตเบิ้ลเครื่องนะครับผม พอเสียงขี่มันเร้าใจครับตัวนี้นะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับ ยางหลังตัวนี้เต็มๆอีกเช่นกันครับ ภาษีพรบไม่ขาดต่อนะครับทะเบียนเลขสวยนะครับตัวนี้ โซ่สเตอร์เหลือเยอะนะครับใช้ได้อีกยาวครับ ในส่วนของสีสันตัวนี้บอกได้เลยว่ากริบมากๆครับสภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยครับ เดี๋ยวไปดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนิดนึงครับ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตเบิ้ลเครื่องให้ดูรอบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับ หน้าปัดเรือนไมล์ตัวนี้บอกรอบการทำงานปกตินะครับไฟสูงไฟต่ำบอกหมดครบนะครับ จบพร้อมใช้ตัวนี้โหลดด้านหน้ามานะครับผมขนาด2นิ้วนะครับ สามารถเอาขึ้นได้นะครับผม จานดิสสวยๆนะครับไม่มีสึกนะครับตัวนี้ การมะน้ำมีเนียมหล่อๆครับ ชิวหน้า K2 ครับดุๆเลย ตัวนี้กระจกมองข้างยังอยู่นะครับผม ถ้าชอบความสปอร์ตก็สามารถถอดได้ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องยนต์นะครับ
จบไปแล้วนะสำหรับคลิปรีวิวกับเจ้าตัว Honda CBR 650F นะครับปี 2017 สภาพป้ายแดงของเราคันนี้นะครับรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมตารางการดาวน์ผ่อนรวมถึงของแต่งต่างๆนะครับสามารถกดดูด้านล่างใต้คลิปได้เลยครับแล้ววันนี้นะครับต้องลากันไปก่อนฝากติดตามไว้ด้วยนะครับว่าคลิปหน้าเราจะมารีวิวกับรถรุ่นอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ